แต่ว่า
ขอบคุณครับ
มัชเมลโล่นี่มัชเมลโล่ แหมอยากจะเป็นมัชเมลโล่นะแล้วก็ดูมันร้อนแรงซะเหลือเกิน โอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยสิคะ อันนี้นี่จะให้แฟนคลับหรือว่า เดี๋ยวก่อนนะอร่อยอยู่อร่อยอยู่อยากทานไหมคะ แบ่งไหมคะแบ่งไหมอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะแบ่งไปแล้วถาดเอากลับด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ารักที่สุดเลย ขอเสียงปรบมือดังๆกับความน่ารักของคุณเป๊กหน่อยค่ะ นะคะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาถาดคืนมาด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วถาดคืนมาด้วยนะด้านหน้า เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะคะ รอถาดรอถาด เอาละค่ะนะคะและตอนนี้นะคะผู้โชคดีทั้ง 9 ท่านค่ะนะคะที่วันนี้โชคดีสุดๆ Exclusive สุดๆเลยค่ะนะคะเพราะว่าเป็นแฟนเพจนะคะของ The Nine ของเราเนี่ยแหละคือมาถ่ายภาพร่วมกันขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้ง 9 ท่านหน่อยดีกว่า มาเลยค่ะ นะคะพร้อมไหมคะ ขึ้นมาเลยค่ะ 1 2 3 4 5อีก 4ขยับขยับนิดนึงขยับนิดนึง คุณเป๊กขาอยู่ตรงกลางค่ะคุณเป๊กขาอยู่ตรงกลางเลยค่ะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ อุ๊ย ให้คุณเป๊กอยู่ด้านตรงกลางนิดหนึ่ง ด้านล่างอยากจะเป็นเขาคนนั้นใช่ไหม นะคะและนี่ค่ะคือผู้โชคดีนะคะ ซึ่งผ่านทางเพจของ The Nine Center Society นั่นเองค่ะ เรามา I love you คุณเป๊กกันหน่อยดีกว่า I love you กันหน่อยดีกว่าI love you มา ฉันให้โอกาสเธอ2 วิ Little Heart ก็ได้อะพร้อม 3 4ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้ง 9 ท่านด้วยค่ะ นะคะแค่ขึ้นมาก็กรี๊ดจะแย่แล้วล่ะนะ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมดูซิขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทั้ง 9 ท่านนะคะที่วันนี้นะคะได้มาใกล้ชิดนะคะกับศิลปินของเรานะคะ โอ้ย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 ด้านล่างจะไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พอลีจ๋า นี่ ต้องให้ได้อ่านกันใช่ไหม หมดยังคะ ยังไม่หมด โอ้ เย้ น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ I love you too.
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยก่อนดีกว่าค่ะนะคะเราจะให้คุณเป๊กผลิตโชคไปพักเหนื่อยแล้วล่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณห้าง The Nine นะครับ Center พระราม 9ที่เชิญมาอีกครั้งนะครับ รู้สึกสนุกมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกนะครับ
แน่นอนค่ะบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ
บ่อยๆครับ แล้วก็ครั้งหน้าช่วยทำสแตนด้วยครับ
ทำการบ้านฝากการบ้านนิดนึงนะคะและในวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเป๊กมากๆเลยค่ะนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ กลับบ้านดีๆนะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เอาละค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะศิลปินของเรามากนะคะคุณเป๊กผลิตโชคนะคะ